เจ้าหลวงหลุดออกจากมนต์สะกดและสั่งทหารไปสังหารเอื้องหลง ทั้งเจ้าหลวงและเกยุรีตามมาจนเจอเอื้องหลง ทั้งคู่ต่อสู้กันจนเจ้าหลวงสังหารเอื้องหลงได้สำเร็จ แต่ในขณะที่ทั้งคู่คิดว่าเอื้องหลงเสียชีวิต นางกลับขึ้นมาใช้มีดแทงเจ้าหลวงจนตาย ก่อนจะตายตาม หลวงพ่อและคณะสงฆ์ในวัด สวดส่งวิญญาณผีกะและเอื้องหลง ผนึกลงในหม้อและนำไปถ่วงน้ำ เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ฟองจันทร์นางรำของคณะรำได้แอบมีสัมพันธ์หับพ่อครูเจ้าของคณะ และร้องขอให้ฟองจันทร์เลิกรำและมาเป็นเมียพ่อครู แต่ฟองจันทร์ปฏิเสธ เพราะคิดว่าชีวิตนางต้องได้ดีกว่าการเป็นนางรำและแม่บ้าน แต่ดันมีนางรำคนอื่นเอาเรื่องนางไปซุบซิบ ฟองจันทร์โมโหตามไปตบตีกับนางรำคนนั้น แต่ดันพลาดโดนตะกร้าหวายฟาดเข้าที่หน้าจนเป็นแผลเป็น นางโศกเศร้าเสียใจ เพราะเมื่อเสียโฉมก็ต้องสูญเสียตำแหน่งนางรำตัวเอกไป ในจังหวะนั้น ผีเอื้องหลงที่ตอนนี้กลายเป็นผีกระสะเอง ได้ดลใจให้ฟองจันทร์ไปเก็บหม้อขึ้นมาบูชา และบันดาลให้นางกลับมาสวยเหมือนเดิม เอื้องหลงช่วยให้ฟองจันทร์ได้นายห้างฝรั่งเจ้าของปางป่าไม้เป็นผัวได้สำเร็จ นางใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนกระทั่งมีลูกสาวกับนายห้างหนึ่งคน แต่นางดันคิดจะเลิกเลี้ยงผีกะและเอาไปฝังดิน ทำให้นางโทรมจนนายห้างหมดรัก ไปคว้าเอาบัวระวงหญิงชาวเขามาเป็นเมีย ในที่สุดฟองจันทร์ก็ไปขุดเอาผีกะกลับมาบูชา และช่วงชิงนายห้างกลับมาสำเร็จ นั่นทำให้บัวระวงพ่ายแพ้ บัวระวงแค้นใจไปขอให้หมอผีช่วย หมอผีสั่งให้เอายาปลุกกำหนัดไปใส่ในน้ำชาให้ฟองจันทร์และคนงานในปางป่าน้ำกิน คืนนั้นฟองจันทร์เกิดกำหนัด จนไปมีอะไรกับคนงานในปางหลายสิบคน นายห้างตามมาเห็นและคลุ้มคลั่งฆ่าทุกคนในปางตาย รวมถึงฟองจันทร์ด้วย นั่นทำให้ฝ้ายคำลูกสาวของฟองจันทร์ต้องถูกลดสถานะ กลายเป็นลูกชังและถูกเลี้ยงโดยแม่ครัว แต่ด้วยคำสั่งเสียของฟองจันทร์ที่สั่งให้ฝ้ายคำเลี้ยงผีกะต่อจากนาง ฝ้ายคำจึงเลี้ยงผีกะที่ตอนนี้มีทั้งวิญญาณของเอื้องหลง และฟองจันทร์อยู่ด้วยกันในหม้อ บัวระวงและลูกสาวกลั่นแกล้งฝ้ายคำสารพัดวิญญาณฟองจันทร์จะช่วยฝ้ายคำให้หลุดพ้นได้หรือไม่ ติดตามได้ใน วิญญาณแพศยา วันจันทร์ถึงวันพฤหัส 6 โมงเย็นทางช่อง 8 กดเลข 27
จงโลมจงเลียจงหลง จงปักความรักเสน่หาในกู เยมาจะเย เยกูเยกูจงเย